อินเดียนี่เขาช่างมีอาหารทานเล่นเยอะเหลือเกิน เอาเหลวประมาณนี้นะคะ อย่าเหลวไปกว่านี้เพราะเวลาทอดแล้วเดี๋ยวมันจะแตกกระจายไปหมดเลย สวัสดีค่ะ จะพามาทำของ snack อีกแล้วนะคะ คือปากอรี่เนี่ยก็ได้ทำไปหลายตัวแล้วนะ แต่ว่าตัวเนี้ย ยังไม่เคยทำ จะพาทำ Mixed Pakodi นะคะ ก็คือจะมีผักหลายอย่าง ปกติเมื่อก่อนที่เคยทำไปก็จะเป็นผักอย่างเดียวอย่างเดียวเนาะ อันนี้จะมีหลายอย่างเลยนะคะ มีมันฝรั่งหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วก็ กะหล่ำปลี หอมแขก แล้วก็พริกหวานใส่นิดหน่อยนะคะ พริกกับขิงปกติไม่ใส่กระเทียมนะคะ เบกกิ้งโซดา แป้งถั่วลูกไก่เบซัน ตัวนี้เป็น ชูร่า หรือว่าโปห้านะคะ จะต้องเอาไปบดค่ะ บดเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะใส่แทนแป้งข้าวสารค่ะ ก็เรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ เทมันรวมไปเลยค่ะทุกอย่าง ชอบผักอะไรก็ใส่เข้าไปได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน จุดเตาไว้รอ พอเทผักไปแล้วนะคะ ให้ใส่แป้งถั่วลูกไก่ลงไป แป้งโปห้า แล้วใส่เบกกิ้งโซดา ไปสักหน่อยนึง หยิบมือเอานะคะ ตามด้วยเกลือ มัสลาก็จะมี ขมิ้น พริกแดง ยี่หร่า กะรัมมาซาล่า แล้วก็ลูกผักชีนะคะ ถ้าใครอยากให้เผ็ดก็พริกป่นใส่ไปน้อยนึงค่ะ เผ็ดแน่ เพราะว่าบางทีความเผ็ดจากพริกเขียวอาจจะไม่พอนะคะ แล้วก็เคล้าทุกอย่างเข้าด้วยกัน ก่อนที่จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำไปค่ะ ขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ เพราะว่าแม่หญิงใช้มือบ่อยๆอ่ะ มือมันแสบค่ะ เอาเหลวประมาณนี้นะคะ อย่าเหลวไปกว่านี้ เพราะเวลาทอดแล้วเดี๋ยวมันจะแตกกระจายไปหมดเลย เอาเหลวแค่นี้พอ ผักเยอะๆ แป้งน้อยๆ ว่างั้น มา น้ำมันร้อนแล้ว เราไปทอดกันดีกว่า มาที่กระทะแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการทอด2รอบ ทอดรอบเดียวก็ได้นะคะ ใส่ก้อนเล็กๆค่ะ แหม ว่าจะไม่ใช้มือแล้ว คือมัน บอถนัด ก็มือเลยละกัน ปั้นก้อนเล็กๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่ เพราะเดี๋ยว เราทอดรอบเดียวเดี๋ยวมันจะไม่สุก ไฟกลางนะคะ ไฟอย่าแรง เดี๋ยวผักยังไม่ทันสุกเลย ข้างนอก กรอบหมดแล้ว ไม่ใส่ละ เดี๋ยว เขาแตก นี่นะคะ ใส่แค่เต็มกระทะพอ ขนาดว่าก้อนเล็กๆนะ ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ทำไงได้ คนทอดมันตัวใหญ่เนาะ ทำอะไรก็ใหญ่ไปหมด เราก็ทอดไปจนมีสีไงเหลืองทองนะคะ พอได้สีประมาณนี้แล้วนะคะ ตักขึ้นค่ะ แล้วทอดต่อจนกว่าจะหมดเลยนะคะ ทอดต่อไม่รอแล้ว ค่ะ นี่ก็เสร็จมาแล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลย แล้วเราไปใส่จานกันค่ะ นี่นะคะ ทอดเรียบร้อยแล้ว Mix Pakodi ของเรา เป็นอาหารว่าง อาหารทานเล่น อินเดียนี่เขาช่างมีอาหารทานเล่นเยอะเหลือเกิน นะคะ Mix ปกอร่าปะกอรี่ แล้วลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ